ผมก็
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ผมบุ๋นนพณัฐครับ
ผมเปรมวรุษครับผม
ครับผม
ก็สวัสดีแฟนๆชาวทีวีพูลทุกคนนะครับ
ทีผู้ ครับ
ค่ะช่วงนี้เป็นยังไงบ้างคะหยุดโควิดไป
ก็
ก็ได้ยินคำถามนี้มาตั้งแต่สองปีแล้ว
อ่ะ สองปีแล้วก็เป็นไงบ้าง
เป็น <laughs> ไงบ้างก็
ก็น่าจะเหมือนเดิมกิจวัตรป้าก็เล่นเกมดูหนังนอนประมาณนี้
อืม
แล้วก็ช่วงนี้ก็พอมีงานบ้าง
ใช่ พอพอกลับมาบ้าง
ใช่พอกลับมาบ้างอยู่ก็ก็จะทำงานบ้างสลับกันพักผ่อนเนี่ยแหละครับผมใช่
ครับ
ช่วงนี้กลับมาเปิดกล้องแล้วเป็นยังไงกับบรรยากาศการเปิดกล้องของเราคะ
อ่ะ ก็ก็ลืมลืมเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
character เหรอ
ใช่ลืม character ไปเยอะด้วยความที่ช่วงช่วงถ่ายมันปีหนึ่งเลยอะกว่าจะแบบกว่าจะปิดกล้องใช่ไหม
อ่า เรื่อง Seven Project เนาะคือตอนนั้นเราถ่ายถ้าจำได้ก็คือประมาณค่อนข้างปลายปีปีที่แล้ว
ใช่ใช่
แล้วเราก็มาเก็บเอ่อคิวที่เหลืออีกประมาณสี่
ประมาณ
สามสี่ซีนเอ้ยสามสี่คิวอย่างเงี้ย
ใช่ ประมาณเดือนที่แล้วเนาะประมาณนั้นอ่า
เดือนที่แล้วครับผมอืม
ใช่ครับผม
ก็ลืมลืมไปบ้าง
ลืมไปเยอะอยู่แล้วเพิ่งมาเปิดอันนี้เพิ่งถ่ายสเปรย์เชือกป่าน
สเปเชียลบานครับผม
ใช่ครับผมที่จริงคนคนคิดหลายคนคิดว่ามันเป็นเชือกป่านเต็มเนาะแต่ที่จริงมันไม่ใช่มันเป็น
อ่า special
ใช่มันเป็นเนื้อเรื่องที่พี่แกะเขาเขียนออกมาโดยที่ไม่เกี่ยวกับเนื้อเรื่องหลักเลย
ใช่ครับผม
ครับ
พูดถึง Seven Project หน่อยที่ผ่านมาของเราตอนของเราผ่านไปแล้วเป็นยังไงบ้างคะตอนของเราแฟนคลับตอบรับดีไหม
ใช่ครับ ก็ก็ก็ดีครับผมแต่มันก็เอาจริงมันก็มีบางจุดที่ไม่เข้าใจด้วยด้วยความที่
ก็ดีครับ อืม
background background ตัวละครมันแบบมันน้อยเกิน
อืมใช่
มันแบบมันไม่มันไม่สามารถเล่าเรื่องได้ทั้งหมดในทุกตัวละครอย่างเงี้ยพอจบพอจบมันก็อาจจะดูงงๆบ้างใช่ครับผม
อืม อืม แต่โดยรวมก็คือเอ่อพี่ๆแฟนคลับทุกคนที่เขาดูเขาก็วิเคราะห์เนาะเขาก็เออทำการสรุปได้อะไรอย่างงี้แบบ
อ่าใช่ ใช่
เออก็ยังเข้าใจอะไร
เอ้ยมีคนชม acting ดีขึ้นเยอะการแสดงดีขึ้นเยอะ
โอ้โห ยังอีกไกลครับอีกไกลฮะ
เออเออ
การแสดงดีขึ้นเพราะว่าของของเรื่องนี้เป็นเอ่อก็ดราม่าเยอะด้วย
พอสมควรส่วนใหญ่จะเป็นของเปรมของเปรมจะเยอะมากเพราะของเขาจะมีทั้งเรื่องครอบครัวแล้วทั้งเรื่องของเราด้วย
ก็พอสมควร ใช่ครับ ใช่ครับ
ใช่
อืมตอนที่ถ่ายทำเรื่องตัว Seven Project อะตอนถ่ายทำเปรมเป็นยังไงบ้าง
ตอนถ่ายทำใช่ไหมฮะหมายถึงว่ารู้สึกยังไงเหรอ
ใช่ใช่
จริงๆตอนตอนแรกก็ค่อนข้างที่จะแบบกดดันหน่อยๆเพราะว่าเราต้องเล่นเป็นพี่ชายเนาะเราก็ส่วนใหญ่เวลาเจอพี่ๆอะไรเงี้ยเราก็จะแบบเป็นเด็กกว่าอะไรเงี้ยเราก็ไม่รู้เราจะทำตัวให้เป็นพี่ชายยังไงเราก็สวมบทเรามีน้องสาวแต่ไม่ค่อยได้คุยกันหรอก
อ่าใช่ เออ <laughs> เอา
จริงๆก็นึกภาพตอนที่ตัวเองเป็นพี่ชายเงี้ยแบบมันต้องมีความเข้มขรึมแบบเอ้ย่
อ่าใช
ไม่ได้เล่นอะไรขนาดนั้นอะไรเงี้ยเออแล้วเราก็ลองปรับปรับจูนๆกันก็แบบจนได้ออกมาเป็นงี้
อืม อืม
ก็กดดันแรกๆครับผมหลังๆมาก็ชิลครับ
ชิล
พี่บุ๋นให้คำปรึกษาน้องยังไงบ้างคะ
ก็ให้คำปรึกษาน้องไงบ้างเหรอ ก็
เรื่องการแสดงด้วยอะไรเงี้ย
อืมก็มีบ้างใช่ครับผมแต่คือเราอ่ะก็ยอมรับว่าของเรายังไม่ได้เก่งขนาดที่จะให้ไปให้คำปรึกษาใครอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็พอพอแบบพอบอกเขาได้บ้างอ่าแนะนำ
แนะนำ ช่วยเหลือกันอย่างเงี้ยแบบตอนก่อนเข้าซีนด้วยกันผมกับพี่บุ๋นก็จะแบบเอ้ยอย่างงี้อย่างงี้นะอะไรเงี้ยแบบ
ใช่ครับผม อ่าอ่าคุยเรื่องบทอะไรกันอย่างงี้ว่าต้องจะเล่นเป็นแนวแนวไหนดี
อืมพี่ต้องทำอย่างงี้เออเออ เดี๋ยวพี่ทำอย่างงี้แบบเอออะไรอย่างงี้
อ่าใช่ครับผม
แป๊บนึงค่ะพูดถึง special ป่านไปเห็นมีปล่อยรูปให้แฟนคลับแตกตื่นกันพอสมควร
ใช่
อันนี้ต้องถามพี่บุ๋นเพราะผมเอง
<laughs> ไม่ได้รู้
ไม่ได้รูปไม่ได้อะไรเลย
คือเหมือนรูปที่ที่ได้มามันจะมีประมาณสี่รูปด้วยความที่เหมือนพี่นิวอะเขาอยากนำรูปเนี้ยไปทำแบบ photobook ด้วยของ special เชือกป่านใช่ครับผมก็เลยยังปล่อยออกมาเยอะไม่ได้ด้วยความที่เราเข้าใจแหละว่าแฟนคลับเขาคิดถึงเชือกป่านใช่ครับผมแล้วก็พยายามแบบอ่าปล่อยภาพมาบ้างให้เขาพอเห็นไม่ให้ไม่ให้เขาลืมพวกเราอะไรอย่างงี้ใช่ครับผมก็
อ๋อ อืม อืม
พยายามปล่อยให้ปล่อยเรื่อยๆ
อืม
จนแบบซีรีส์ on อะไรอย่างเงี้ยมันจะได้แบบสร้างเขาเรียกว่าสร้างอารมณ์ร่วมไปด้วยอะไรประมาณเนี้ยครับ
อืม
ตอนนี้เปรมผอมลงหรือเปล่าคะ
ก็กลับมาอ้วนนะครับ
ลองอืม
ตอนแรกน้ำหนักลงไปแล้วตอนนี้เริ่มกลับมาคงที่นะครับ
แต่ว่ายังไม่ได้แบบออกชัดเหมือนตอนช่วงที่ถ่าย
อืม
ก็ไม่เอาแล้วครับ
อ่าตอนนั้นมีแก้มยุยยุย
ไม่ใช่แค่มีแก้มตอนนั้นมีพุงมีทุกอย่างตอนนั้น
มีพุงด้วยอืมแบบอุ้ยแต่ตอนนั้นเขาแบบอวบจริงอวบเลยช่วงจำได้ว่าถ่ายงาน
โอ้ยเป็นช่วงที่แบบน้ำหนักเยอะที่สุดแล้ว
ใช่กินยับเลย
กินเนี่ย อยู่ในซีนเชือกไอ้ด้ายแดงกิน
กินขนมใช่กินขนมทุกซีนต้องกินทุกซีนจริงๆนะเพราะเพราะมันเป็นความเป็นทีม
อยู่กับพี่ปาร์ตี้ผู้จัดการด้วย
อ่าอ่าอ่าละจริงพี่ตี้แบบไปเลิกทำงานเสร็จไปหาอะไรกินดีมึงไปหาอะไรกินดี
เออ จริง อันนี้จริง
อันนี้ต้องเอาออกได้ไหมอันนี้ต้องอันนี้ต้องตัดทิ้งหรือว่าต้อง
<laughs> ต้องเอาลง
อ่าเอาอันเนี้ยลงได้ฮะ
เอาลงด้วย เป็นการเผาผู้จัดการแล้วหนึ่ง
ใช่
แสดงว่าคู่นี้สมานฉันท์กันในการแบบแกล้งผู้จัดการเหมือนกันนะ
อ่าแน่นอน
เรา
ตั้งแผนขายของคือ
ขายของอ่ะก็มี เอ็ม วี
ถ้าไอมาเฮดของเอ่อ
Free Fire ใช่ครับผม
ฟรีไฟครับผมที่ไป featuring กับพี่กระแตด้วยใช่ครับคิดว่าเอ็ม
พี่กระแต ใช่ครับ
วี น่าจะปล่อยประมาณปลายเดือนนี้
อ้าวเหรอ
ใช่
ไปไปเดือนนี้เหรอ
ปลายเดือนนี้
แล้วพี่บุญไม่ดู
ไม่รู้
ผมได้ดูแล้ว
เอ้ยทำไมยังไม่ได้ดูให้ขอดูหน่อยปังไหมอ่านกันนี้ก่อนเอ้ยขอดูพี่ตีส่งพี่ตีต้องส่งให้จะดูใช่ครับผมก็เนี่ยมีแล้วก็มี
โอ้ย ปัง
เอ็ม วี Free Fire แล้วก็มี special เชือกป่าน
ใช่ครับผม
ที่เราเพิ่งถ่ายมาก็
เห็นพี่นิวบอกว่าต้นเดือนพฤศจิกายนถึงกลางเดือ่นน่าจะได้
ใช
on air ครับผม
คือต้องเข้าใจบอกเข้าใจก่อนว่ามันเป็นแค่ตอนแก๊กเป็นแก๊กสั้น
ผมเป็นแพ็คสั้นๆให้แบบแฟนๆที่เป็นเอ่อซีรีส์เชือกป่านแล้วก็เอ่อแฟนๆนิยายด้ายแดงเนี่ยได้แบบมาดูอีกครั้ง
ๆอ่า ใช่ให้ใช่ให้หายคิดถึงก่อนที่จะไปเจอเอ่อเชือกป่านหลักนะครับผมก็เราก็ยังไม่มั่นใจว่าเชือกป่านหลักจะออนเอ้ยจะถ่ายได้เมื่อไหร่
ครับผม จะ on ตอน แต่คิดว่าน่าจะปีหน้าแหละเท่าที่คุยกับพี่นิวมา
ใช่น่าจะประมาณนั้นเพราะแบบสถานการณ์ต่างๆด้วยเนาะก็ฝากทุกคนด้วยนะครับอย่าเพิ่งลืมเราเนาะก็ ไอ จี
เอ่อเปรม underscore space ครับผมทวิตเตอร์ก็เหมือนกัน
อ่าของผมก็อ่าทั้ง ไอ จี ทั้ง Twitter นะครับผม B สองตัวเลขศูนย์ ยู เอ็น ครับผมก็ฝากพวกเราสองคนด้วยนะครับ
ฝากด้วยนะครับ
ครับ